เอาละครับ กลับมาสู่เกมที่สองนะครับสำหรับ Midwar Mayhem รอบ Grand Final นะครับผมตอนนี้ก็เข้าสู่เกมที่สองครับ มาดูว่าฝั่งถอยไม่ได้ครับ จะเก็บเกมมีรับปิดฉากและคว้าแชมป์ Midwar ไปได้หรือเปล่า หรือฝั่ง Red Flag นะครับ จะสามารถตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง ได้ ก็ต้องมาดูการ draft นะว่าจะไหวหรือเปล่าสำหรับเกมนี้ครับ
ที เอ็ม ดี ฟอร์มเข้มๆเลยนะฮะ ตามที่ได้ถ่ายทอดสดมาเมื่อวานครับ
อ่า
แต่ Red Flag ก็
แล้วก็
ก็ปรับฮีโร่นะครับ
เอฟซีเยอะ ใช่ผมว่าสู้ผมว่า
อืม
Red Flag ก็ไม่ได้ไอ้นี่เท่าไหร่แต่ว่าผมรู้สึกว่าฮีโร่เนี่ยที่สำคัญเลยเพราะว่าโดนเปิดต้นเกมครับก็ต้องมาดูว่าจะสามารถสู้ได้ไหมเพราะ
อืม
Prisoner ก็ยังยังปล่อยหลุดอยู่นะครับอาจจะโดนย้ำเลยหรือเปล่า
ไปครับ
ฮีโร่ตามเมื่อกี้นี่ยังหลุดอยู่เพราะมีแค่ Defiler ครับที่โดนแบนไปนะครับ
Defiler
อืมตอนนี้คิดหนักนะ
Defiler เมื่อกี้ก็ ทีมไฟท์ดีครับเนี่ย
ครับผม ใช่ครับเพราะว่าสกิลแอล
ดันดันโหดด้วย
อี
จังหวะสโนว์บอล
นี่เขาคิดหนักมากครับฝั่ง Red Flag ครับยังไม่แบนตัวที่สองอ่าแบนตัวที่สองนะครับ
อืม
การตึงเครียดครับตัวที่สองอ่าเป็น Warship นะครับผม
Warships
แล้วก็ประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมครับสมมุติถ้าจบไวนะครับเราอาจจะมีแถมให้ไปดูอ่ารายการ New Earth Cup นะครับรอบรองชนะเลิศนะครับก็เป็นสายบนนะครับสำหรับ Dark Lycan เจอกับ Blue Eye นะครับอันนี้ในกรณีถ้าเราจบทันนะครับผมเราต้องดูก่อนว่าฝั่งนู้นจะแข่งไปถึงไหนแล้วเช่นกันนะครับอันนี้ก็ต้องดูก่อนแต่ตอนนี้เรามาดูก่อนว่าใครจะได้แชมป์สำหรับ
อืม
Mid War นะครับของซีซั่นนี้นะครับผมก็แบนเป็น Behemoth นะครับแล้วก็แอคเคิร์ดตอนนี้ผมว่าเกมสนุกแล้วนะครับช่องแชทก็สนุกนะครับเต็มที่เลยครับผม <laughs> สีสันสีสันครับสีสันนะครับผมผมบอกเลยผมอ่านแชทไปเพลินเหมือนกันนะครับแต่ก็ถือว่าอ่าถือว่าเป็น
<laughs>
เอฟ ซี แล้วกันต่างฝ่ายต่างแบบอ่า เอฟ ซี ก็มีกระทบกระทงแบบเออกระทบไหล่กันบ้างเล็กน้อยและตัวท้ายเป็น
อืม
Rift Walker นะครับผมสำหรับเมื่อกี้ได้ความคอมโบไปสำหรับฝั่งถอยเอ่อทาง Red Flag นะครับก็ถึงก็ต้องแบนเพื่อไม่ให้เกิดกรณีเมื่อกี้ที่คอมโบแต่ดู First Pick สำหรับฝั่ง Red Flag ครับจะเปิดเป็น Prisoner เก้าสี่ห้า เลยหรือเปล่าครับเพราะว่าถ้านับกับ Gauntlet Devourer นะครับไม่ครับเป็น Thunder Bringer นั่นเองครับลิงภูเขาถือค้อนนะครับ
Thunderbringer
แล้วเขาก็จะเป็น Kinesis หรือเปล่า เพื่อจะมาก๊อป skill นะครับผม ก็ยังเป็น Kinesis อยู่นะครับสำหรับฝั่งถอยไม่ได้แล้ว Voodoo Jester ก็ยังเป็น สอง ตัวเดิมจากเกมเมื่อกี้นะครับ ที่ทางฝั่งถอยไม่ได้แล้วเนี่ยเลือกมานะครับ ก็ยังเป็นฮีโร่เดิมอยู่ ทำไมผมรู้สึกว่า เก้าสี่ห้า เขาไม่สำคัญขนาดนั้นเลยเหรอครับ ถึงไม่หยิบมากันนะ
<chuckles>
อืม เข้าไม่ถึงนี่ครับ พยายามจะเข้าแล้วแต่เข้าไม่ถึงครับสำหรับ Meatball
<chuckles> มิดวอล
เดาทางไม่ออกจริงๆครับผม
มิดวอลนี่ต้องแบบ เป็นเทพมิดวอลอย่างเงี้ยถึงจะรู้
ซึ่งผมก็เหมือนเพิ่งทราบว่า Meatball สามารถเก็บแต้มได้เหมือนกันนะครับผม
โอ้
ใช่ เหมือนเก็บแต้มเก็บแต้มได้เหมือนกัน
มี M มี เอ็ม เอ็ม อาร์ ด้วยเหรอครับ
อาใช่ มี เอ็ม เอ็ม อาร์ ครับผม
โอ้
Demented Shaman. Calamity.
แล้วก็เลือกเป็น Limited Shaman แล้วก็ Calamity นะครับผม
อืม
ก็มี heal มียื้อใส่ผ้าแดงให้นะครับผม ทำให้ไม่สามารถโดน burst ในชุดเดียวตายครับ อ่า เริ่มส่ง skill ระยะไกลสู้กันนะครับ ตอนนี้แก๊งแขนยาวออกแล้วครับ ห้า ตัว แต่ตอนนี้คือ Kinesis เลือกมาตอนนี้ยังคิดไม่ออกว่าจะก๊อป skill ใครนะครับ เพราะยังไม่มี skill ที่น่าก๊อปสักเท่าไหร่นะครับ เพราะ Kinesis จะก๊อป skill ซี ซี จากฮีโร่ ฮีโร่ เอ่อ ที่เราจะก๊อปนะครับ จะก๊อป skill นะ อ้อครับ แบนเป็น เก้าสี่ห้า เลยเลือกที่จะไม่เล่นเองด้วยสำหรับฝั่งถอยไม่ได้แล้วนะครับผม และเกมนี้เนี่ยตัวเคคลิปผมว่าน่าจะยาวนะครับ พอเราพูดว่าเราอาจจะไปในคู่หน้าปุ๊บ ดึงแล้วครับตอนนี้เกิดอาการดึงเสื้อกันเกิดขึ้นแล้ว อาจจะเกมยาวครับ
<chuckles>
<chuckles>
เกมยาวนี้ก็ สบายๆครับผม ดูกันเพลินๆนะ
แต่ว่าเกมยาวหลังๆปุ๊บด้วยมีของเนี่ยอาจจะพลาดช็อตเดียวแล้วอาจจะจบได้เลยก็อาจจะเกิดขึ้นได้ครับเพราะของกันแน่แล้วตีป้อมแป๊บๆก็จะน่าจะแตกแล้วต่อให้เกิดไวนะครับก็อาจจะอ๋อแล้วแบบเป็นกันเลดก็อัมบาดอนครับ
อืม อืม
ก็ Master of Arm
อารมณ์เหมือนแบบ เป็นหมัดเดียวน็อกอะไรเงี้ยเหรอครับ
ใช่ครับ ก็ทำดีมาทั้งเกมโดนจังหวะเดียวจบนี่มีให้เห็นนะครับผม
เมื่อกี้ก็มีลูกฮึดสู้นะ ด้านฝั่งไอ้ Red Flag นะครับ
อ่า Red Flag ครับผม
อืม
แต่อย่างที่บอกว่าไม่มีอันติเนี่ย
ได้ได้เรื่องเหมือนกันนะครับ แต่ว่าช่วงต้นนี่น่าจะโดนเยอะไปหน่อย
ถ้า
แล้วก็ไปไปหนักที่ Prisoner แหละครับ ที่แบบล้วงมาได้ทีละตัว
ใช่ครับแล้วก็โดนทุกศพนะครับสำหรับ Prisoner เปิดไฟคือไม่มีต่ำกว่าศพเดียวนะครับพยายามจะสวนคืนแต่ว่าอย่างที่บอกฝั่งตรงข้ามของนำด้วยทำให้
อืม ครับ
Prisoner ไม่ตายนะครับเสียหาย
ทำไมเขาเลือกเล่น Prisoner แทน Devour ครับ
ก็อย่างที่บอกว่า Prisoner เนี่ยด้วยอ่าดึงเนี่ยสามารถดึงทะลุคลิปได้ดึงได้ทั้งคนทั้งคลิปด้วยแล้วก็ดึงเนี่ยจะโดนหมู่ด้วยนะครับบวกอันติที่
อืม
จะล่ามโซ่หมู่ด้วยอ่าถ้าอยู่ในระยะเนี่ยจะรวบเข้าหา Prisoner ทั้งหมดเลยถ้าอยู่ในระยะส่วน Devourer เนี่ยข้อเสียคือมันต้องหาเหลี่ยมอ่าอาจจะโดนคลิปบางคลิปแล้วก็
อืม
ด้วย hook เดี่ยวด้วย เขาเลยเลือกที่จะไม่เล่นกัน
ครับ
แต่ก็ไม่แน่ครับ ถ้าโดนแบนหมด สำหรับผมนะ ถ้า มันเป็นตัวที่แบบว่าท้าทาย สำหรับผม ผมเล่นนะ ดึงไปเหอะ
อืม
มั่ว ๆ ถ้าดึงโดนก็ได้ ถ้าดึงไม่โดนก็ช่างมัน <chuckles>
ก็ ก็ ดึงไป สิบ โดนสัก หนึ่ง สัก สอง ก็ถือว่าได้คิวใช่ไหม
อา
ถ้าสร้างโอกาสนะครับ
ใช่ แต่ถ้า ด พลาดไปดึงตัวหนา ๆ มา ผมว่า
<chuckles>
ดึงแล้วจะโดนเปิดไฟต์เนี่ยเหมือนแบบ เหมือนล้มมวยเลยนะครับ ตอนนี้
ครับ
อา ก็แบน Andromeda ไปตัวสุดท้ายครับ มี Deadwood นะครับ เหมือนตามกี้ที่เล่นไปอาจจะโดนแบนกันเสียส่วนใหญ่ครับ แต่ว่า Red Flag ตอนนี้ฮีโร่ออกมาค่อนข้างดีนะครับ แต่ยังขาดตัวยืนนะ เปิด fight ขึ้นมาจะลำบาก แล้วไม่มีฮีโร่ตีป้อมทั้ง สอง ฝ่ายเลยครับ อาจจะเปิด fight กันค่อนข้างลำบากครับ เพราะถ้าดูจากฝั่ง Red Flag เนี่ยยังไม่มี ซี ซี เลยครับ
Mage Bane.
แล้วเลือก Mage Bane มาครับ เมื่อวานเราได้เห็นแล้วว่า Mage Bane เป็นตัว Tank นะครับ
อืม
ซื้อแบบ อ่า ทั้งหมัดทั้งเสื้อกันเวทมาออกเป็น Barrier Idol คือเหมือนเป็นสาย Tank เลยที่ไม่ต้องแบบทำ damage แล้ว เพราะว่า Mage Bane ถูกปรับจากสาย Agi เนี่ยเป็นสาย มาเป็นสาย Strength แล้ว อา ก็เลยเปลี่ยน มีความสามารถเปลี่ยนเล็กน้อยครับ เอามาเล่นใน Mid War ได้นะ
Helonia.
แล้วเป็น Elonia นะครับ จ่าย skill ระยะไกลตอนนี้ ก็ยังดูฮีโร่ที่ต่างฝ่ายต่าง spam skill นะ ไม่มีตัวที่จะเปิด fight กันจริงๆครับ อาจจะต้องยื้อจังหวะที่จะต้อง contest rune หรืออาจจะ อันนี้ผมยังไม่มอง มองภาพแบบว่าจะเปิด fight กันยังไงสำหรับฮีโร่ฝั่ง สองฝั่งนี้นะครับ
อือฮึ
แต่ยังมีตัวสุดท้ายที่อาจจะมีอะไรเซอร์ไพรส์หรือเปล่า เล่นนี่ไหม Pebble ไหมครับ ถึงเวลาปุ๊บก็
ถึงเวลาปุ๊บก็
โยนเพื่อนไปตาย
งงัดเลย
โยนเพื่อนไปตาย <chuckles>
อ๋อไม่ใช่งัดกลับมา
โยนเพื่อนไปอย่างเดียว <chuckles> โยนเพื่อนไปครับ ไม่ต้องงัดครับ
โยนเพื่อนไป คอมโบเหรอครับ
โยนเพื่อนไป
คอมโบแบบไหน
คอมโบคอมโบ
คอมโบ สี่ต่อหก
Myrmidon.
<chuckles> ทีโด โยนอาร์นะครับ ตัวท้ายเป็น Golden View นะครับ ปีนต้นไม้ครับ ลิงปีนต้นไม้ ผมก็มองไงก็ไม่ใช่ลิงนะ แต่ว่าเขาบอกเป็นลิงนะครับ
Tarot.
แล้วตัวท้ายเปิดมาเป็น
<chuckles>
carry ก็คือ Tarot นะครับ เหนื่อยแน่นอนสำหรับเกมนี้คือน่าจะได้แค่ต่อๆนะ อาจจะยังไม่ได้ถึงขั้นที่ต้องมีคนเสียชีวิตนะครับ ก็ต้องดูว่าฝั่งถอยไม่ได้หรือฝั่ง
อืม
Red Flag เนี่ยจะเดินเกมกันยังไงสำหรับทั้งสองฝั่งนะครับ แต่สิ่งที่ลำบากสำหรับฝั่ง Red Flag อย่างที่บอกครับ ไม่มีตัวแท้งหนาๆจริงๆครับ ถ้าเวลาเปิดไฟหรือต้องรับ damage เนี่ย ผมว่าฝั่งถอยไม่ได้ค่อนข้างจะได้เปรียบมากกว่านะ เพราะ Mage Bane นี่ค่อนข้างถึกเลยทีเดียว
Let's get it on.
มาครับ รอบชิงครับผม Midwar Mayhem ครับนะฮะก็เกมแรกนี่คือเอ่อทีมดีครับถอยไม่ได้แล้วเนี่ยก็ได้ไปก่อนหนึ่งเกมนะครับนะฮะก็ถือว่าเกมค่อนข้างที่จะสบายๆครับสำหรับด้านฝั่งทีมดีก็ต้องมาดูว่า Red Flag เนี่ยแก้เกมตรงนี้ครับมาได้หรือเปล่านะ
และเดินมาก่อนอาจจะเปิด fight เลยหรือเปล่าครับ อย่างที่เราบอกไปว่าจะเปิด fight ไงครับ นี่ครับ เห็นแล้วครับ ออกมาแต่ไม่เจอนะ เพราะเขาลงไปแล้วครับ แต่ไม่เห็นนะครับ วันนี้ไม่เห็นนะ อ้าวแล้ว เฮ้ย มีตัวยืนหลับอยู่ แล้วเขาเห็นมังกรบินของ Calamity ไหม ยัง ยังไม่เห็นหรือ หรือว่าพับจอ ไม่เห็นหรือพับจอ เอาละครับ แล้ว Myrmidon ล็อกขาไปครับ
เออ
แล้ว Golden View กระโดดมาเรียบร้อย เก็บ first blood ไปก่อนครับ
โอ้โฮ
สำหรับฝั่ง Red Flag ครับ โอ้โหไม่เห็นมัง
คือ Red Flag อ่าน
ครับผม
อ่านจังหวะครับผม อาจจะดูในเกมที่แล้วมาหรือเปล่าครับว่าน่าจะมายืนมองกันอยู่กลาง mid lane แล้วก็ค่อยถอยไปบล็อก creep ฮะ แต่ว่ากลายไปห้อยมาหนึ่งคนนี่คืออ้อมมาเอาเลยครับทางด้าน Red Flag ครับ
ผมไม่แน่ใจว่าเขาไม่เห็นมังกรของ Calamity หรือเปล่า หรือพับจอครับ
อืม
นี่ไม่ชัวร์เหมือนกันครับ
ครับ <chuckles> พับจอ
พับจอหรือเปล่า ช่วงคลิปยังไม่เกิดนะครับผม
พับจออ่านแชตเงี้ยเหรอครับ
ก็ อืม <chuckles> เอาครับ Myrmidon ใส่ skill ไปครับ แต่ก็ได้แค่ตอกหูแล้วสวนกลับ แล้ว Myrmidon เกือบแล้วครับ เมดเบนก็ Thunder พา Thunder พา แล้ว Golden View กระโดดไปที่เมดเบน และเมดเบนเก็บเมดเบนไปเรียบร้อยครับ โอ้โห ไม่ได้ขยับนะครับ เอาแล้วฝั่ง
โอ้โฮ
Red Flag เปิดมาสวยครับ ช็อต ช็อตนี้ จะเอาสวนขึ้นหรือเปล่า อีโรเนียพยายามไล่ครับ พยายามไล่ เมดเบนเกิดไวครับ ตอนนี้ แล้วจะตายไหม อีโรเนีย อื้อหือ อีโรเนีย ไล่ไหม ไม่ทันครับผม
เอาละฮะ
เปิดครับผม เปิดเกมได้สวยครับ สำหรับฝั่ง Red Flag ครับ สกอร์นำไปก่อน สองต่อศูนย์ ครับผม ตอนนี้ ครับผม
สองศูนย์ไปแล้วนะ
ตอนนี้ก็ยัง
Red Flag ก็มาดีครับ อาจจะมีเกมสาม ดูทรงนี้ อาจจะฮีโร่ฝั่งทางด้านฝั่งไอ้ทีมดีน่าจะต้องฟาร์มก่อนครับ โดนไปช็อตแรกเนี่ยค่อยๆประคองมาครับ เพราะฝั่งตรงข้ามบางตัวก็ขึ้นเวลสี่ไปแล้ว ลำบากเหมือนกัน
ใช่ ห่างเลเวล แล้วก็เงินด้วย ที่บอกว่า
ครับ
ฝั่งเขามีทาง Thunder นะครับ ผ่าได้เรื่อยๆด้วยครับ spam skill ครับ แต่ Golden View ค่อนข้างแรงค่ะ ตรงกลางไม่มีต้นไม้ยังมี Golden View ไม่ต้องใช้ครับ กระโดดสดเลยครับ
อืม
ต้องรอหน่อย ตอนนี้ก็ต่าง ต่างฝ่ายต่างเคลียร์คลิปครับ ยังเปิดไฟเลยไม่ได้แล้วเบนยืนเหมือนเดิมครับ
ครับ
อื้อหือ แต่เบนบอกไม่ไหวแล้วครับ นึกว่าจะล่อ skill แต่ไม่ไหวครับ
อาศัยความพลิ้วนะฮะ
ของแท้งยังไม่ดีมากพอ
ก็มีพิษมีอะไรครับผมช่วยเสริมกันอยู่นะฮะ ทางด้านฝั่งไอ้ตัว
ก็ต้องรอดูว่า
Golden View นี่คือแบบตอดรัวๆเลยฮะ
ใช่ ค่อนข้างแรง แล้วก็ ซี ซี ด้วยครับ
ครับ
ก็ตอนนี้ก็ต้องรอว่า อาจจะต้องเปิดเบดเบนที่แหลมมาครับ เดินเดินไปพาไปพา เบดเบนนี่ขนาดมีตัวกันมี skill กันเว้ยครับ แล้วพยายามจะ contest ลูกครับ เบดเบนโดน skill ไปก่อนครับ ไม่ได้ขยับต่อทีเหลือหนึ่งทียังไม่ตายครับ
อื้อฮือ
แล้วออกไปได้แล้วพยายามจะฆ่าที่เมอร์บิดอนหรือเปล่าก็ได้วิครับ แต่โกดวิยังไม่ตายโกดวิพยายามจะหนีพยายามหนีอิโรเนียก็ skill หนีไปอ๋อแล้วได้ rune invis ไปครับโกดวิจะกระโดดชนเลยหรือเปล่าหรือยังไงครับ เหมือนเขาเห็นนะครับว่าเก็บ rune มาแล้วพยายามจะไล่จะไล่จะ warp จะ warp แล้วเอาแล้วโกลเด้นวิวหมุนปั่นปั่นปั่นแล้ว cancel warp ไปแล้วโกลเด้นวิวเก็บไปได้ครับอิโรเนียโอ้ว่าแบบนี้ครับแต่พยายามจะ warp กลับเหมือนกันแต่เก็บไปได้ทารอดเหมือนกันครับผมตอนนี้แลกไปหนึ่งต่อหนึ่งครับ
เอาละฮะ มาดีครับผม ก็หนึ่งต่อสามครับ พอได้แก้กันหน่อยครับ ทางด้านฝั่ง ที เอ็ม ดี ครับ แต่ด้านฝั่งไอ้ตัว Red Flag นี้ยังดีครับนะฮะ ที่ยังพอสวนได้ครับ
ไฟต์กันตั้งนานนะครับ เก็บไปฝ่ายละ หนึ่ง ตัวเท่านั้นนะครับ ถือว่าก็ยังแลกกันได้เรื่อย
อืม
ๆ ครับ ยังไม่ได้มีฝ่ายไหนเสียเปรียบอย่างมากมายนะครับ รอดูตรงกลางว่า แต่ตอนนี้จะได้เปรียบเพราะว่าฝั่ง Red Flag น่าจะ หก ก่อนหรือเปล่านะ เพราะว่าด้วย
ครับ
score kill ครับ อาจจะเปิด fight ใหญ่ เพราะว่า Calamity เนี่ยจะเป็นกรงขังหมู่ครับ แล้วจะ contest rune อีกแล้วหรือเปล่า แล้วเปิดมาที่ Mage Bane แล้ว Mage Bane ถึกมากตอนนี้ Golden View จะตายก่อนหรือเปล่า แล้วเก็บ Golden View ได้ก่อนครับ แล้วพยายามจะฆ่าไปอีกหนึ่งตัว แต่มีผ้าแดงครับ และได้ Demented Shaman ไปด้วย เอาแล้ว ฝั่งถอยไม่ได้แล้ว พยายามจะไล่ต่อที่ Calamity และ Calamity ก็ตายเหมือนครับ เสียไปถึง สาม แล้วครับ อ้าว ตอนนี้ฝั่งถอยไม่ได้ครับ
โอ้
เปิดทีเดียวกลับมาได้ทันทีครับ เงินนำแล้วได้ Poetic Charm มาแล้วด้วยครับ
แย่แล้วฮะแบบนี้นะครับยังไงดีหนอห้าต่อสามไปครับตรงนี้เราเริ่มโป๊กแรงขึ้นเรื่อยๆครับทางด้านฝั่งถอยไม่ได้แล้วเวเนีย
ใช่ครับ
เจเนซิสนี่ก็เล่นได้อย่างดีครับแล้ววูดูเซเตอร์เนี่ยรอจับนะแต่อย่างที่บอกครับเมดเบนนี่คือที่ปรับมาเป็นสเตนนะฮะเริ่มอึดขึ้นเรื่อยๆครับ
ครับ ใช่ครับ แล้วเขาอัป skill สาม นำด้วยครับ คือกันเวทครับ
โอ้โห
กดปุ๊บ จะกันเวทหนักกว่าเดิมอีกนะครับ ทำให้เมื่อกี้รับ damage จากตอนแรกที่เห็นว่าโดนแรง ๆ เนี่ย เมื่อกี้พอเปิดจริง
ครับ
Mage Bane เลือดลดช้ามากนะครับ กลายว่าล่อ skill ได้หมดแล้วฝั่งถอยไม่ได้เนี่ย แผงหลังคือ spam skill สู้แล้ว อ้าว ลากมา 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 จะเก็บ Calamity ได้ Calamity เหลือทีเดียว Ionia พยายามจะปาไป อ้าว แล้วตายเรียบร้อยครับ ตอนนี้พยายามจะไล่ต่อหรือเปล่า หรือยังไงครับ แต่ได้แล้วตอนนี้ โอ้โฮ กลายเป็นว่าเหมือนฝั่ง เอ่อ Kinesis น่าจะก๊อป
อืม
skill ของ Thunder มานะครับ ก็คือ skill Chain นะครับ skill หนึ่งของ Thunder กลายเป็นว่า Thunder โดนตอดเจ็บเสียเองนะครับ โอ้โฮ Kinesis เลือกก๊อปสกิลได้สวย
ต่อแรงด้วยนะครับสำหรับเรื่องเคเนซิสตัวนี้
ใช่ครับ ถือว่าก๊อป skill ได้สวยมากครับ อา กลายเป็นว่า Red Flag ตรงนี้ เสียหายหนักเลยครับ ยืนไม่อยู่แล้วครับ อย่างที่บอก Red Flag ไม่มีตัวยืนครับ แล้วพยายามจะเปิดไปที่ Myrmidon แล้ว Myrmidon สไลด์หนีไปครับ ยังไม่ตายครับ Ionia ร่างปลอมเดินตามครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ช็อตนี้ต่อยกันอย่างเดียวเท่านั้น แต่ว่าเจ็บมากเลย Red Flag คือถอยหลังอย่างเดียวครับ Mage Bane พยายามยืนหน้าเน็ตครับ พยายามล่อ skill ให้ใส่มา แต่ว่าเหมือนเขารู้แล้วครับ เปิดไป สองรอบแล้ว
อืม
fail มา สอง รอบ ตอนนี้ค่อนข้างจะลำบากครับสำหรับฝั่ง Red Flag นะครับ
สี่นาทีไปตอนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างกลับมาตึงกันอีกครั้งครับทางด้านฝั่งทีมนี้ครับนำก็จริงนะครับแต่ตอนนี้ Red Flag ก็ต้องหาทำอยู่เหมือนกันนะทางด้านฝั่งทันเวงเกอร์รอออหรือเปล่าครับแต่ว่าฝั่งอีโอเนียนี่ก็โป๊กได้แรงเหมือนกันโอ้โหครึ่งหลอดกันเลยทีเดียวฮะแล้วก็ย้ำลงต่อในวันนี้ครับเกือบรูปครับทางด้านฝั่งดิเมนเทสนะฮะชาแมนชาแมนเกือบล่วงครับต้องถอยกลับไปเติมเลือดก่อนหรือเปล่าครับแล้วก็ควง
ใช่ครับ ไม่รู้จะ
skill มันจริงๆครับทางด้านฝั่งอีโอเนีย
ใช่ครับ แล้วให้ Talon เก็บดู double damage ไปตอนนี้ อ้าว เอาละครับ กระโดดไปที่ Ironia Ironia ล้ำหน้าครับ แล้ว Myrmidon สไลด์มาแล้วเก็บที่ Ironia แล้ว Ironia ตายครับ Mage Bane พยายามจะไล่ครับ แล้วจะได้หรือเปล่าครับ พยายามจะไล่ที่ทาง Golden View แต่ Golden View ล่อไปก่อนครับ ยังไม่ตายแต่มีม้าหัวไปครับ แต่ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ แต่เหมือนเมื่อกี้
อืม
Ironia ล้ำหน้าไปเล็กน้อยครับ ทำให้เก็บ Ironia ไปได้ครับ มีการสวนมาเหมือนกันครับ Red Flag ครับ ไม่ยอมเหมือนกันตอนนี้
อุ้ย แล้วเข้าโค้งมาแบบนี้เจ็บอยู่เหมือนกันแล้วถอยได้หรือเปล่าเอ่ยครับวันนี้ไม้แล้วโอ้โหไปนั้นไม่ไหวครับผมแต่จะสวนต่อหรือเปล่าแต่คำแนวหน้าลงไปครับผมชนะโดของฝั่งลามิตี้แล้วโอ้โหไม่ไหวจริงครับต้องถอยระหว่างข้างนี้ครับหลุดมาครับเมดเบนเมดเบนมิดหลอดเลยตามย้ำต่อได้ครับผมไม่ได้ครับอืม
เมื่อกี้ Thunder เลือดเหลือปิดหลอดน่าจะเหลือไม่ถึง สิบ นะครับ ไม่ตายครับทำให้รอดไปได้
ครับ
แต่ว่าจังหวะนี้ถอยไม่ได้นี่ได้เปรียบมากนะครับ ต่อให้ทาง Red Flag พยายามจะสวนนะ แต่ damage ยังไม่พอนะครับ ก็ต้องรอดูว่าจะแก้เกมไง แต่ว่าเหมือนเมื่อกี้หิวเลยครับ เพราะว่าอย่าลืมครับตายต้นเกมค่อนข้างจะเกิดเร็วนะครับ
อืม
ทำให้ฝั่ง Red Flag เนี่ย warp ลงมาแล้วจังหวะสวนได้ Mage Bane กลับคืนไปเหมือนกันนะครับ ไม่ยอมเลยตอนนี้
เอาละครับ ทำคีปอย่างเดียว อ้าวแล้วหลุดมาแบบนี้เกือบแตกครับบอกต้องรีบสไลด์ออกไปเลยครับ อื้อหือ เกือบไปแล้วครับ
อิลูเนีย อิลูเนียแรงมากแล้ว skill ไกลมากครับสำหรับ
อืม
Meatball นี่ปล่อยหลุดมาได้ครับ ผมว่าฮีโร่โหดกว่า Thunder อีกนะครับ เพราะว่ามันติด slow ด้วยครับ
skill แบบสุดจอจริงๆนะ ถ้าเป็นมุมมองผู้เล่นนี่คือแบบโห เรียกได้ว่า
ใช่ครับสุดจอ
สุดสุดเลยฮะ แทบจะแบบ
ใช่
ยืนเหวอๆอยู่ปลายจอนี่ skill ลอยมาครับก็เลยจะแบบอาจจะเยี่ยวตัวหลบได้ยากครับ
เนี่ย ฟัง ใช่ แล้ว skill เมื่อกี้ลองดูครับ จากฝั่งเราถึงฝั่งตรงข้ามนี่ไกลมาก แต่ถ้าเขาออก Jade Spear นี่เพิ่มแรงระยะ
อืม
skill นี่ผมว่าสบาย ๆ นะ ยืนสุด map ได้เลยหรือเปล่า โอ้ แล้วดูอยู่เนี่ย spam spam ยืนกันไม่ได้ครับ ยืนไม่ไหวครับ
เมอร์ไมเมอร์เมดนี่คือไม่ไหวแล้วฮะตอนนี้เมดเบนค้ำแล้วก็เปิด vision นะครับให้ทางด้านตัวของฝั่งครับเอเนียไปแล้วขอเปิดก่อนแล้วกันครับจังหวะนี้ด้านฝั่งโกลเด้นวิวยังไงต่อเมดเบนยังอึดที่สุดแล้วครับผมแล้วก็บิงสวนมาแบบนี้ครับด้านตัวของฝั่งครับพยายามจะถอยครับผมยังไงต่อโอ้โหดูเจสเตอร์ครับผมแล้วล่วงไปก่อนเลยครับแล้วจังหวะนี้สวนกลับมาครับเมอร์ไมครับไม่รอดเหมือนกันครับเมดเบนนี่พิวจะจัดแต่โดนครับทางด้านฝั่งทันเดอร์มิเกอร์ช็อตไปครับแล้วก็ยิงกดค้ำลงต่อครับต้องถอยมาครับทางด้านต่อของฝั่งเคนเนซิสแล้วตรงนี้ครอบมาแบบตึงๆครับผมและหลุมต่อเคนเนซิสเคนเนซิสตายครับล่วงไปต่ออีกทีนะครับแต่ว่าทางด้านฝั่งนี้ครับตัวเมดเบนครับผมเข้ามาค้ำต่อเติมไวเติมไวกันสุดๆครับผมแล้วก็จะมีค้ำอยู่นะครับเมดเบนก็ตัดแนวหลังมาส่วนแนวหน้าผมทางด้านฝั่งเนี่ยครับโกลเด้นวิวก็ก็ลากไปก่อนโกลเด้นวิวจะหนีพ้นป่าโกลเด้นวิวหนีไม่พ้นครับผมแต่เมดเบนก็ไม่รอดครับผมทางฝั่งตัวของทันเดอร์มิงเกิลนี่แรงจะจัดอยู่เหมือนกันฮะ
ครับผม ตอนนี้เป็นซอมบี้ครับ เกิดตาย เกิดตายกันรัว fight กันนัวมากครับ
<laughs>
เหมือนเมื่อกี้ Mage Bane ลงมาตายก็ตายไปอีกรอบนึงครับ แต่ว่า fight ค่อนข้างดีสำหรับฝั่ง Red Flag ครับ สกอร์กลับมาแล้วก็การเงินนี่สูสีทันทีครับ กลายเป็นว่าได้เปรียบเฉย
อืม
เพราะว่าเก็บอิโรเนียไปก่อนครับ ที่ spam skill ต่อให้ Mage Bane พยายามจะค้ำแนวหน้า แต่ว่าไม่ไหวจริงๆครับ
อ่า
เพราะว่าฝั่ง Red Flag ก็ spam skill จน Mage Bane ตายไปนะครับเมื่อกี้
ใช่ครับ
เราจะสังเกตเหมือนซอมบี้ครับ เกิดปุ๊บมาใหม่
อืม
เกิดปุ๊บมาใหม่ครับ เกิด fight กันดุเดือดมากครับ ตอนแรกคิดว่าเกมเนี่ยจะค่อนข้างเงียบเหงา
อ่ะ
แต่กลายว่า spam skill นี่ดุเดือดครับ ไม่ต้องมีคนเปิดครับ เดี๋ยวสแปมไปใกล้ตายเดี๋ยวจะเกิดความหิวกันเกิดขึ้นครับ
<chuckles>
แล้วก็จะมีการไดบอลกันเกิดขึ้นครับผม
โกลเด้นวิวนี่นะครับกระโดดแบบ skip ทางด้านฝั่งเมดเบนไปเลยครับผ่านไปเลยฮะเมดเบนนี่คือแบบค้ำอยู่สองอยู่สามคนนะไม่ก็ไม่คนสนใจครับนะฮะเน้นแบบตัวนิ่มๆก่อนนะครับอย่างนั้นฝั่งเอลเนียไปครับ
ใช่ครับ แล้วยิ่ง Mage Bane skill flash เข้าไปแล้วติด skill สามนะครับ ทำให้ยิ่งถึกขึ้นนะครับ
ครับ
ทำให้ใครไม่ค่อยสนใจ Mage Bane สักเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเหลือคนเดียวอะเนี่ย ผมว่าก็ยืนไม่อยู่นะครับ แล้วตอนนี้กลายว่าฝั่ง Red Flag นะครับกาดจากที่ยืนหลังป้อมตอนนี้เริ่มขยับขยายมาครับเอาละกอร์เดวิลจะกระโดดใส่หรือเปล่าเพราะเมดเบนค้ำมาแล้วเปิดไปที่เมดเบนอีกแล้วครับเมดเบนกดมาบาเรียหรือเปล่ากดแล้วแต่เกือบตายครับแต่ก็ไม่ตายแล้วยูเนีย
โอ้
spam skill ไป spam skill ไปกำลังจะเก็บได้แล้วเก็บอิโรเนียเออขอโทษครับเก็บโกลเด้นวิวไปได้แล้ว
อืม
เก็บไปที่เมอร์บิดอนครับเมอร์บิดอนตายไปแล้วพยายามจะสวนแต่สวนไม่ได้พยายามจะวิ่งหนีก็วิ่งหนีไม่รอดครับแล้วเก็บเดเมจชาแมนไปอีกหนึ่งครับเก็บไปถึงสามแล้วมีเกิดมาครับแสงวาบลงมาแล้วจะสวนหรือเปล่าฝั่ง Red Flag แต่ Red Flag ตั้งแต่ที่จะ save นะครับเมื่อกี้เปิดเมดเบนไปแต่เอาไม่ตายครับโอ้โหเขามี
อืม
barrier idol ครับบวก skill สามถึกมากจริงๆครับโอ้โห
เอาแหละฮะ
เปิดเมดเบนทีไรพลาดตลอดครับสำหรับฝั่ง Red Flag นะครับ
ตอนมาช้อนลงไปครับ ตึงๆเนี่ยครับถึงด้านฝั่งเทิร์นมิงเกอร์ทั้งมิงเกอร์ก็ต้องถอยครับกลับไปเติมเลือดก่อนเหมือนกันนะ
ผมว่าตอนนี้ฝั่ง Red Flag น่าจะเริ่มรู้แล้วครับว่าเปิดเมดเบนไม่เป็นผลจริงๆนะครับเพราะเขาเอามาล่อ skill ครับ
ดูด skill ไปเยอะมากนะทางด้านฝั่งเมดเบนนะ อุ๊ยโดนคนเปิดแบบนี้ครับจะร่วงหรือเปล่าเลยครับผมทางด้านชาแมน ก็หายไปอย่างว่องครับผมแล้วเอวนีครับผมปาด skill มาดอกนี้ครับผมทางด้านตัวของฝั่งเมอร์ไมแดนครับผมอยากต่อกำลังกระโดดครอบมาครับทางด้านตัวของฝั่งโกลเด้นวิวโกลเด้นวิวครับละลายไปเลยครับเรียบร้อยครับแตกไปสามไปสี่ตัวฮะนะครับลงมาต่อด้านฝั่งดิเมนชาแมนครับแต่ว่าเมดเบนก็ถอยออกมาได้ครับ
เมื่อกี้ฝั่ง Red Flag จะตายไปห้านะครับแล้ว เหมือนเดมันเตตายคนแรกก็เกิดมา
อืม
มาคนแรกแต่ว่าอย่างที่บอกอีโรเนียตอนนี้ได้มาเป็น Gem of Power คือแรงมากครับสมุดเวทตัวนี้กดแล้วได้เลือดนะครับเหมือนดูดเลือดไปในตัวด้วยทำให้ spam skill อย่างดุเดือดแล้วไกลและแรงนี่คือแบบ
โอ้โห
ดุเดือดจริงแล้วถ้าได้ Staff of Master นี่ ulti ไปถ้าโดนหมูนี่จะแช่หมูไปอีกนะครับค่อนข้างเดือดเลยสำหรับอีโรเนียตัวนี้แย่นะครับสำหรับฝั่ง
ครับ
Red Flag ครับแต่ว่านะครับทารอดครับ มี skill ที่ติดคี ของ ulti ครับตีพยายามแต่เขารู้นะครับฝั่ง Red Flag จะ contest หรือเปล่าแล้วเก็บตัวเล็กไปได้ครับเอาแค่ตัวเล็กพอแล้วเดินไล่
ดูแต่ แต่เมดเบนค้ำดีฮะ
เดี๋ยวเราไปเป็นคำห้าครับคำห้าดำแน่นอนครับจังหวะนี้เมดเบนจะดำหรือเปล่าแต่เมดเบนบอกยืนได้ทั้งวันยืนทั้งวันแล้วพยายามจะสวนเข้าฝั่ง
ต่อเลยครับ
Red Flag Red Flag damage ไม่พอครับอีเนี้ยปั๊มสปีด skill ไปแล้วเก็บไปถึงห้าอีกแล้วครับสำหรับฝั่งถอยไม่ได้ครับโอ้เมดเบนบอกขนาดคำห้ายังไม่มีคนเอาเลยครับ
โอ้โห โอ้โห
ยืนค้ำตัวดำขนาดนี้ไม่มีคนสนใจครับผมตอนจังหวะนี้
อิม หายหมดเลยครับ
แล้วเสียของเรือนเจ้า
แล้วก็มีต่อครับจังหวะนี้
มาก่อน ครับผมตรงกลางครับเออไปแล้วครับเบนเบนเข้าไปค้ำอีกแล้วสี่ตัวครับแล้วแผงหลังจะรอดหรือเปล่าเบนบอกได้ทั้งวันได้ทั้งวันครับ แล้วทันเดอร์พยายามจะวิ่งหนีแล้วเบนเบนบอกไม่กลัวไม่กลัวไล่ต่อไล่ต่อแล้วเก็บไปถึงสองพยายามจะไล่ต่ออีกหนึ่งตัวเก็บเมอร์บิดอนไปแล้วเก็บไปสามครับแล้วมีแสงเกิดมาครับแสงวาร์ปมาอีกแล้วครับทันเดอร์ไม่ตายนะครับเมดเบนเมื่อกี้จะตายแต่สุดท้ายเลือดจะกลับมาเต็มอีกแล้วครับโอ้โหตอนนี้คือค้ำห้า ตัวดำจริงๆครับตอนนี้เมดเบนครับแต่ก็ไม่ตายสักทีครับ โอ้โห
อ๋อ เอาแล้วนะฮะ ทุกอย่างนี่คือเมดเบนนี่คือ Impact ก็ key man จริงครับเข้าคำได้สบายครับแต่ว่าก็นะครับอาจจะพยายามไม่สนใจเมดเบนครับแต่ก็แหมโดนเมดเบนตีฟรีครับผมแล้วก็แนวหลังครับเอลเนียก็ skill แรงจัดครับผมสลับครับสแปมกันไปครับกับทางด้านตัวของฝั่งเคเนซิส เมดเบนแหลมมาครับต่อต่อไปหน่อยครับทางด้านตัวของฝั่งนะครับ Red Flags
ตอนนี้ของฝั่งถอยไม่ได้ค่อนข้างพร้อมครับทั้งทารอดทั้งอิโรเนียนี่มีพอลคีแล้วครับแล้วกำลังขึ้น
อืม
Staff of the Master แล้วบูดูเจเตอร์ก็ได้ Staff ไปแล้วด้วยอันติมูลแล้วเปิดไปที่เมอร์มิดอนครับแล้วเหมือนจะโกลเด้นวิวพยายามจะเก็บแผงหลังครับพยายามจะฆ่าทารอดแต่ทารอดกดแล้วเดินพนายแล้วตีดูเลือดคืนตีดูเลือดตีดูเลือดแต่ติดคีดูเลือดเต็มแน่นอนครับตอนนี้และเมเบนค้ำไปแล้วข้างหลังสามข้างหลังสามสามสามหนึ่งสามหนึ่งมาสิสามหนึ่งแล้วไงแล้วไงแล้วไงต่อแล้วพยายามจะวิ่งหนีแต่วิ่งไปเท่านั้นครับเมเบนบอกได้ทั้งวันได้ทั้งวันครับพยายามดันคลิปกลับมาโอ้โหต่อต้านไม่ได้จริงครับสำหรับฝั่งเรดแฟกครับ
โอ้โห โอ้
ครับเปิดต่อเปิดต่ออีโอเนียบิงมาช็อตนี้โอ้โห
เอา
skill โดนหมดเก็บไปสองเก็บไปสามพยายามจะเก็บไปสี่เก็บไปสี่แล้วอีกตัวท้ายแล้วเก็บไปห้าครับโอ้โหฝั่งอีโรเนียเก็บหมดนะครับถอยไม่ได้ครับ
อื้อหือ
เก็บห้าอีกหนึ่งครั้งครับเจโนไซไปแล้วจังหวะนี้จะได้ tower กลางเลยหรือเปล่าครับ
แล้วก็น่าจะเอา tower กลางไปก่อนครับนิดนิดหน่อยหน่อยครับคอยย้ำต่อส่วนที่เหลือที่เลือดน้อยก็ถอยกลับมาครับตอนนี้เงินพุ่งๆไปเลยครับ gold per minute ครับของเอเวเนียนี่ เกือบ หนึ่งพัน แล้วนะฮะ
จะแตะพันแล้วก็เหมือนอ๋อไม่ได้ขึ้น Staff ครับเป็นอ่า Spell Sunder นะครับก็คือจะตัดฮิวนะครับฝั่งตรงข้ามนะครับแล้วก็เหมือนจะ
อืม
burn เลือดไปในตัวด้วยแต่ก็ผมว่า Staff น่าจะโหดกว่าแต่ไม่เป็นไรครับเหมือนเกมจะจบรีบเอามา burst damage ก่อนหรือเปล่าครับอ๋อเหมือนเป็น Voodoo Jester ครับ อัปเกรด Staff of the Master นะครับแล้วก็ใส่ให้ทางอิโรเนียครับทำให้ไม่ต้องออกเองครับอือหือ
อืม อ๋อ
ครับผม อิโรเนียบอกตอนนี้
เอาแล้วฮะ
damage อิโรเนียเป็น
แล้วบิงยัดมาเนี่ยยังไงครับช็อตช็อตโป๊กไปก่อนแล้วถอยครับทางด้านฝั่งทันเดอร์บิเกอร์ครับเห็นเบด
carry หนึ่ง
เมดเบนมานี่คือแบบแหม
อ่า
ลำบากนะที่จะไปจ่ายอะไรเยอะๆดู skill ยับๆเหมือนกันนะ
ใช่เหมือน
ด้านนี้ก็ตัด vision ตัดวอร์ดกันแบบไม่หยุดจริงๆครับเมดเบนก็มามาโผล่มาก็ตีทิ้งเรื่อยเนื่องด้วยว่าไม่มีตัวลวงครับผมแล้วก็เกือบพูดไปครับ ทางหน้าโนของฝั่งเนี้ยดิเมนเทสครับผม แล้วก็เมมเบอร์ดอนครับดวลเดี่ยวกับด้านฝั่งแล้วเมดเบนอยู่ครับตี tower ก็ต่อครับทางด้านของทารอต ทารอตครับผมนะฟรีๆกันไปครับเมดเบนก็คอยคอยเปิดครับค้ำไปเรื่อยๆแล้วก็เป็นเกนเซียเนียแล้วก็เปิดโดดมาจังหวะนี้ครับผมด้านฝั่งโกลเด้นวิวครับแต่โกลเด้นวิวละลายหมดสเมดเบนค้ำสี่ครับแนวหลังครับยังไงก็บอกเปิดข้อมาแบบนี้ก็ไปต่อทันเดอร์บิงเกอร์ผมแล้วก็ต่อด้วยครับตีบ้านหลักเลยเปล่าหมดโดงอีกครั้งครับผมท่านฝั่งเรดแปครับ
และมีการโหวตคอนสำหรับฝั่งเลสแฟกครับและจะเป็นทางถอยไม่ได้ได้แชมป์หรือเปล่าครับแต่ยังไม่โหวตกันครับ พยายามฝั่งถอยไม่ได้พยายามจะตีครับ จะตีจะจบเลยหรือเปล่าครับ ฝั่ง Red Flag จะกลับมาการทันหรือเปล่าครับไม่มีกฎการป้อมนะครับสำหรับ Mid War Mode นะครับเหลือหนึ่งทีแต่ไม่แตกครับฝั่ง Red Flag พยายามจะสวนครับโกลิวิวกระโดดมากระโดดมาแล้วต้นไม้หักครับโกลิวิวหัวโขกพื้นใต้ไปครับแล้วพยายามจะไล่ที่เดเมติกครับทันเดอร์กด ulti มาแต่ไม่เข้าครับและเมดเบนพยายามจะค้ำจะค้ำแต่ไม่เป็นผลครับและตีชิ่งตีชิ่งครับทารอดตีไปเรื่อยตีไปเรื่อยและเมดเบนเกิดแล้วแล้วเก็บไปสี่ครับเหลือทันเดอร์เพียงตัวเท่านั้นครับ เหลือทันเดอร์ตัวเดียวแล้วทารอดตีติดคีตีคีหนึ่งทีหรือทีอีลูเนีย skill ไกลมากแล้วตีติดคีเรียบร้อยครับแล้วพยายามจะยื้อจะยื้อจะยื้อเรียบร้อยครับแตกไปครับถอยไม่ได้ชนะไป สองศูนย์ ได้แชมป์ Midwar Mayhem ไปครับผมขอแสดงความยินดีด้วยสำหรับทีมถอยไม่ได้เลยครับฟอร์มโหดจริงๆครับผม
เก็บไป สองศูนย์ เลยนะครับสำหรับทางด้านถอยไม่ได้แล้ว จากตอนแรกครับ recap นิดนึงครับในทางด้านตัวของฝั่งเกมที่สองครับแม้ว่า Red Flag เนี่ยพยายามจะแก้ในเรื่องของต้นเกมครับแต่ว่านั่นทีมดีครับผมก็ตีคืนกลับมาได้ครับในแค่ช่วงเวลาแค่ สี่ นาทีถึง ห้า นาทีเท่านั้นครับผมแล้วก็เป็นภาพอย่างที่เห็นครับพอเมดเบนเมียเทมาแทงมาแล้วเนี่ยก็คือค้ำแนวหน้าตลอดครับแม้ทางฝั่ง Red Flag เนี่ยพยายามจะ skip ครับผมใช้ด้านฝั่ง Golden Wheel กระโดดเข้าไปไล่จับกับเอลเนียหรือว่าเคนเนซิสครับผมแต่ว่าทางด้านเอลเนียกับทางด้านเคนเนซิสหรือวูดเจสเตอร์ก็ตามเนี่ยมันแรงเกินที่จะเข้าไปขนาดนั้นแล้วครับและเมดเบนเนี่ยคือค้ำได้คุ้มมากครับผมค้ำไปสามตัวสี่ตัวนี่คือสบายๆครับดู skill เยอะมากครับ
ใช่ครับ